ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มาเลย
원하는 대로 안 됐으니까
กามินบอกว่าจะใช้อะไรตามตามชาลีไม่ได้
내가 너를 도와줄 게. 나는 너를 아니 까.
เดี๋ยวกามินเลือกให้
와, 언니 이것도 lip tint구나.
อันนี้เป็นลิปตินนะคะ
เนี่ย ผู้ชายยังใช้ได้แบบนี้เลยอ้าวผมหล่อขึ้นเลยเปะล่าผมถามหน่อยจากเมื่อกี้ที่ตอนเข้าไลฟ์ผมรู้แล้วคุณขายไปผมขอเล่นของผมก่อนผมรู้แล้วว่าผมต้องแบบไหนที่มันจะได้ดูตามความเหมาะสมไม่แม่อะไร
ไม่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 
you your face your face my face
이걸로 해, 이걸로. 이, 이, 이. 오! สีสวยมาก
ว้าวเฮ้ยอร่อยสุดที่เคยกินมาเลย
ๆอร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยอร่อยสุดที่เคยกินมาเลย
โอ้โหอันนี้สตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่
เฮ้ยเอ้า
ว้าสีสีสีจริงๆสวยอันนี้ทุกคนอันนี้
อันนี้เป็นรุ่นไหนคะกามิน
อันนี้ number is เอ่อสามสิบแปดอันนี้สี very เอ่อ잠깐만มีมีสีมีมี잠깐만 씨 많다 씨 많다
สีหลัก
อันนี้ตะกร้าสามนะคะ
หลักมีสีหลายสี
아 미시 라이시 미시 라이시 시 very many and very สวยอันนี้กามินจริงๆชอบ 컬러
คือคนเรามันทำแค่นี้มันดูดีมันหล่อขึ้นได้แบบนี้เลยเหรอไม่เข้าใจอ่ะ
음 음 음 จริงๆ 입술 한 번, 입술 하나 발랐다고 달라졌어요.
ที่กามินถือเป็นตะกร้าหนึ่งนะคะน้องเป็นจะเป็น Juicy Lasting Tint Juicy Lasting Tint เบอร์
음. 삼십팔 컬러 넘버 삼십팔 씨 very many ทุกคน
อ่ะ
씨 all สวยทุกคนกามินกามิน make
ตกใจไหมเพื่อนๆเรื่องความหล่อของที่แบบคนเรามันไม่ต้องทำอะไรมากมายอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงผมขออนุญาตแป๊บเดียวอ่านคอมเมนต์ไม่ผมถามดูก็คือพวกคุณก็เห็นอยู่ว่าก่อนเข้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรและนี่คือไม่ได้มีการตัดต่อผมถามหน่อยพวกคุณตกใจป่ะยูตกใจป่ะ
Why?
너무 멋, 멋있어서
พี่ซันเอาเข้าใกล้ที่สุดเท่าที่มันจะทำร้ายผมได้เลยเอาเข้า
놀 라서 너무 잘생겨서
เอาเข้าใกล้ที่สุดเท่าที่มันจะทำร้ายได้เบสขอเพลงแป๊บนึง
ได้เดี๋ยวผมทำร้ายให้เดี๋ยวรอก่อน
อืม
แป๊บนึงนะ
아 이거 water
<laughs> 아니 strong don't strong 아니 빼빼로 빼빼로
พี่เปิ้ลจะยื่นมาทำไมใครเขาเอาป๊อกกี้ใส่ในนี้พี่โอ้โหอ่ะโอ้โหมาเอาไปตัดกันนะฮะความหล่อของผมพี่ซันเดี๋ยวเบ๊เปิดเพลงปุ๊บค่อยๆซูมมาแล้วก็ค่อยตกใจกับความหล่อของผมอีกทีนึงแล้วกัน
이건 매트 한 거?
คอนซีลเลอ
อ่ะมา
ร์อ่าคอนซีลเลอร์안 안 안 해도
아,길, 아, 아. 어, 커 버, 커 버려.
네 커 버 잘 돼요. 다 컸고
아, ทุกคนจ้า ทุกคน 아니, 뭐라고 했죠? 그냥, 어.
water.
이거는 water, water 쿠션. 춤 Sorry นะคะ อันนี้ 춤춘 춤춘 อันนี้ blue color 춤춘 water water cushion อันนี้ cover cushion gray color cover cushion don't concealer don't don't if concealer don't have only อันนี้ finish อันนี้ water เอ่อเบาเบาทุกคน want เอ่อนิดหน่อยเอ่อ너무 두꺼운 거 말고 좀 가볍게 바르고 싶으면은 이걸로 촉촉하게만 해주시면 돼요.
อืมกามินบอกว่าก็คือถ้าแบบไม่อยากหนักหน้านะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลย เนื้อเบา
저는 촉촉한 걸 쓰고 그 겉에 matte한 그 파우더를 바르는 편이에요.
อ๋อ ปกติกามินจะชอบใช้ตัวที่มันชุ่มชื่นหน่อย แล้วก็สุดท้ายก็ใช้แป้งอีกรอบหนึ่ง
메이크업 별로 두꺼운 걸 안 좋아해 요.
อืมแล้วกามินไม่ชอบไอ้เมคอัพหนา
그러나 찰리는
ๆ แต่ว่า
이거 찰리 이거 써볼게요.
แต่ว่าของชาลีเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้นะคะ ตัวที่ปกปิดหน่อย
어 근데 이제 그 올리브영 제품에서 제가 쿠션은 못 봤는데 쿠션이 새로 나왔나 보다.
เฮ้ stop นี่แป๊บแป๊บโล
เป็ดเป็ด
빼, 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 로, no, no. 빼, 빼로. 하드.
เปเปโร่
빼, <laughs> 찰리, 빼, 빼로, 빼, 빼로, no, no, 빼, 빼로.
เปเปโล
빼, 빼로, 오, good, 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 เก่งมาก
อ่า
แกล้งจำไม่ได้ไปงั้นละ
นี่ 오픈, 오픈 해볼게요. 잠깐만 이걸 잘 끼우고. 아, 이거 어떻게 오픈하지?
คนบนโลกนี่แสกกลางแล้วหล่อมันหายากนะจริงๆเนาะ
이렇게 오픈하 면은
สำลักอะไรอ่ะ
ทำไม
이걸 좀 테스트 해볼 수 없.
อ่ะแป๊บนึงขอพูด one one minute one minute ก็คือตอนนี้ผมย้ำอีกที ใครที่ดูอยู่นะเพื่อนๆผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้เป็นของดีมากนะฮะเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่แล้ว และวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องรอ pre-order เพราะว่าสามารถสั่งที่ไลฟ์เราได้เลย แต่ที่สำคัญราคาเท่า pre-order ในราคาประมาณเท่าไหร่นะพี่วันนี้
อ่าวันนี้อันนี้อยู่ประมาณสามร้อยค่ะ
สามร้อย บาทสำหรับอ่ะ
ปกติสี่ร้อยกว่าบาท
ให้ลองสาวๆพูดเลยว่ามันถูกกว่าแน่นอน แล้วคือคุณไม่ต้องรอคุณสั่งวันนี้ไม่กี่วันคุณได้เลย เพราะว่าเป็นของที่อยู่ในนี้แล้วก็ส่งให้คุณเลยถ้าใครรู้จักคือดีจริง แล้วจากที่ผมได้ลองเนื้อลิปต่างๆ แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อย
อร่อย ลมลม and ราคาเหมือนที่เกาหลี same same เกาหลี and Thailand same กามิน test
หน้าซีดมากมีคนพิมพ์มาหน้าซีดมากอะไรวะ
อันนี้ 쿠션 black color black color and 되게 많아요.
อ่ะระหว่างระหว่างนี้
กลายเป็นแบบว่าปริมาณเยอะมาก
여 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 아이고 아이고.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ